พอดีผมเห็นคีย์การ์ดหล่นอยู่หน้าห้องนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ห้องนี้หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
เชี่ยเอ้ยน่าอายชิบหายเลย
เคาะประตูห้องมึง เคาะได้ไงวะ เขารู้เหรอว่ามึงพักอยู่นั่นอะ
พี่เขาจะรู้จักกูได้ไงวะ
แล้วรอบนี้จะเอาไงอะจะกลับไปชอบพี่มันเหรอ
ผมชื่อแดนนะครับ เป็นพี่ปีสาม มาเป็นที่ที่พิเศษมากเลยอ่ะ ยิ่งได้มากับฝุ่นยิ่งพิเศษ
อย่างนี้สิเพื่อนเออ
พูดเงี้ยแต่เขาคิดว่าพี่จีบเขาหรอ
ก็จีบไง
ฮะ